ตลาดจีนนะคะเป็นโอกาสเกิดใหม่ค่ะในทุกๆด้านเลยนะคะทางด้านเอกชนหรือว่าทางรัฐทางกองทัพเองค่ะล่าสุดนะคะตลาดจีนเนี่ยสินค้าจีนก็ได้รับการตอบรับมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเรือรบของจีนนะคะ Type 052D ที่เป็นตัวเอกของกองทัพเรือจีนเนี่ยนะคะที่มาพร้อมกับ J-10C เนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นตัวเอกของกองทัพอากาศจีนได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะที่งานแอร์โชว์ที่มาเลเซียค่ะที่จัดขึ้นในช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย F-16 กับ F-35 เนี่ยจะเป็นตัวหลักทั้งในยูเครนแล้วก็ไต้หวันนะคะแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยค่ายจากจีนนะคะก็เป็นตัวเลือกใหม่ๆค่ะที่สเปคเองนะคะก็บางจุดเนี่ยก็เหนือกว่าไปแล้วนะคะแล้วราคาก็ยังจับต้องเข้าถึงได้มากกว่าอีกด้วยค่ะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านกองทัพเรือของจีนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะแซงหน้ากองทัพเรือสหรัฐไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะก็ล่าสุดนะคะทางด้านของเรือ Type 052D แล้วก็ 10 แล้วก็ J-10C เนี่ยนะคะได้เข้าร่วมในนิทรรศการการเดินเรือแล้วก็อวกาศนานาชาติในมาเลเซียค่ะที่เริ่มต้นขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นงานแสดงค่ะทางด้านแอร์โชว์นะคะที่จีนเองจะได้มีโอกาสเปิดกว้างแนะนำตัวให้กับทั่วโลกได้รู้จักสินค้าจากจีนละค่ะก็สามารถดึงดูดผู้ซื้อจากต่างประเทศได้ดีทีเดียวนะคะในงานนี้ค่ะมีเครื่องบินทั้งหมด119ลำแล้วก็เรืออีก40ลำนะคะที่เข้าร่วมจาก 18 ประเทศเลยค่ะก็นับได้ว่าปีนี้นะคะเป็นการจัดงานใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์หลังจากที่ล็อกดาวน์มาหลายปีนะคะแล้วก็สามารถจะดึงดูดผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้เข้าชมได้มากกว่า 300,000 คนทีเดียวค่ะจากทั่วโลกเลยนะคะนับว่าเป็นหนึ่งในนิทรรศการที่สำคัญอีกงานหนึ่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของบ้านเราค่ะกองทัพ PLA ของจีนนะคะก็ได้มีการประจำการ J รุ่นใหม่ๆเข้าไปแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าๆด้วยนะคะแล้วก็ในงานนี้ค่ะ J-14 เนี่ยก็จะได้บินโชว์ถึง4รอบค่ะในระหว่างนิทรรศการ5วันนะคะซึ่งทางด้านของ PLA ก็ได้แถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะบอกว่าเป็นการแสดงการบินในต่างประเทศครั้งแรกนะคะทั้งนี้แล้วค่ะ Type 052D แล้วก็ J-14 นะคะเป็นพระเอกหลักของ PLA นะคะมีจำหน่ายแล้วในต่างประเทศมากมายทีเดียวละค่ะแล้วก็เป็นที่สนใจสำหรับลูกค้าต่างชาติด้วยนะคะถึงความสามารถที่โดดเด่นนี่แหละค่ะ Type 052D มีความโดดเด่นในการป้องกันนะคะในขณะที่ J-14 เนี่ยมีบทบาทหลากหลายเลยค่ะเรียกได้ว่าทั้งน้ำทั้งอากาศแล้วก็ภาคพื้นดินนะถูกออกแบบมาโดยเฉพาะและที่สำคัญราคาเอื้อมถึงนะคะบริการหลังการขายอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็มีความสะดวกสบายมากกว่าเยอะเลยนะคะผลิตภัณฑ์ทั้งสองอย่างที่ว่ามันนี้ก็สามารถแข่งขันในตลาดต่างประเทศได้อย่างดีมากทีเดียวละค่ะ